สวัสดีครับ ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยว รอเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะครับผมมีไม้โปรโมชั่น ผมมีไม้โปรโมชั่น ผมมีไม้โปรโมชั่นนะครับ รอนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:28 น.ของวันที่ 31 เดือน 8 ปี 65 นะครับ รอเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะผมมีน้องแอดมินอีกท่านหนึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาดำเนินรายการ นะครับเดี๋ยวผมจะมีน้องแอดมินของเราอีกท่านหนึ่งมาดำเนินรายการในวันนี้นะครับ เรียกฝึกหลายๆท่านฝึกหลายๆท่านนะครับ เดี๋ยวรอนะครับโปรนี้เรียกว่า เมื่อวานผมพูดไปแล้วทีหนึ่งแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้มันชัดขึ้นเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้มันชัดขึ้นวันนี้ผมมีลุงหมูมาด้วย <laughs> วันนี้ผมมีลุงหมูมาด้วยนะครับ มาเป็นแบบ ป้ายเป็นโปสเตอร์มาครับเป็นป้ายตั้งมานะครับพอดีลุงหมูอยู่อีกที่หนึ่งครับอยู่ในสวนนะครับก็เดี๋ยวเราจะจัดโปรโมชั่นนะครับเพื่อ confirm แน่นอนว่านี่คือ จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้แท้ๆแน่นอนนะครับไปยืนข้างลุงหมูนิดหนึ่งไปยืนข้างลุงหมูนิดหนึ่ง แอบพี่ ambassador เราหน่อยนะครับแอบ ambassador เราหน่อยนะครับ ก็ที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับคือพันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับ พันธุ์ทุเรียนหมอนทอง นะครับ เดี๋ยวผมพูดก่อนให้ทีมงานผมพูดนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับก็คือหมอนทองเนี่ยปกติเนี่ยผมก็จะเป็นปกติมันจะอยู่ในรุ่นละ500บาท นะครับปกติจะอยู่ในรุ่น500บาทนะครับมีไม่กี่เซตหรอกนะครับเมื่อวานก็มีเพื่อนสมาชิกซื้อบ้างแล้วนะครับ ก็เป็นเหมายกเซตนะครับเหมายกเซตนะครับ ก็ มีข้าวกระโดงผสมกันนะครับผมพูดตรงๆแหละนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นกิ่งข้าตัวนี้ก็กระโดงนะครับก็มีไซส์นี้ด้วยนะครับก็อยู่ที่ประมาณยกเซตนะครับไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ400บาทนะครับ400 500อยู่ประมาณนี้นะครับผมจะเหมายกเซตเลยนะครับ ขายอย่างนี้ขายอย่างนี้ครับ ปกติต้นละ500นะครับ400 500นะครับ ผมจะขาย ยกเซต100ต้น 30,000 บาท ผมจะขายยกเซต100ต้น 30,000 บาทขายยกเซตนี้เลยนะ และถ้าใครซื้อกับผมผมแถมให้อีก20ต้น ใครซื้อ 30,000 100ต้นกับผม ในวันนี้ถึงวันที่9โปรโมชั่นนี้มีแค่ถึงวันที่9นะครับหมดก่อนก็คือหมดเลย ผมแถมให้อีก20ต้นเป็น120ต้นคุณจ่ายผมแค่ 30,000 ส่วนค่ารถ ก็ออกตามจริงแค่นั้นเองนะครับออกค่ารถไปตามระยะทางนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อเหมาผมนะผมเดาทรงว่าผมน่าจะมีสักประมาณสัก3เซต3เซตนะครับ มีประมาณสัก3เซตนะครับมีเซตอย่างนี้ด้วยนะครับมีเซตอย่างนี้ด้วย มีเซตอย่างนั้นด้วยนะครับก็ลองดูอ่ะ แนะนำสวนเราหน่อย
สวัสดีค่ะ สวนของเรานะคะ ที่ตั้งสวนนะคะ อยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวนะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้ของเรานะคะที่สวนก็จะมีโปรของทุเรียนนะคะ ตัวนี้ ปกตินะคะ จะอยู่ในราคา 500 นะคะ วันนี้จะมีโปรยกเซ็ตค่ะ100 ต้นนะคะ วันนี้เราขายไปเลย 30,000 บาท
เห
ขายเหมานะคะ
มาไปเลยเหมาไปเลย
เหมาไปเลย 30,000 บาทก็
ยกเลยยกเลยนะครับ
จะจากไปนะคะ แถมฟรีอีก 20 ต้นค่ะ
แต่20ต้นนะครับ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ลองยกต้นนี้ให้พี่เขาดู ยกเลยยกให้ลอยนะครับยกให้ลอยอย่างนี้ เหมานะครับผมเหมาเลยนะครับก็ถือว่าใครที่จะปลูกล็อตใหญ่ คุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มแน่นอนนี่สวยสมบูรณ์นะครับอ่ะพามาดูตรงนี้บ้างมีแบบนี้ด้วยมีแบบนี้ด้วยนะยืนเข้าไป นะครับ มองเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปทะลุเข้าไปทะลุเข้าไปมีไซส์แบบนี้ด้วยนะครับก็คือผมเหมากันไปนะครับ เพื่อสมาชิกท่านใดสนใจนะครับได้เลยอ่ะมางี้อีกมีอีกมาเดินมางี้ มางี้นี่ แบบทรงนี้ก็มีนะครับเหมากันไป100ต้นก็ แถม20ต้น 30,000 นี่ก็ใช่นะครับ ใครสนใจนะครับ บอกได้เลยครับว่าได้เลยคุณอยากจะเหมาผมหมดเลยแม่ผมคิดว่าผมน่าจะตั้งไว้ที่3เซตก่อนเดินไป ผมตั้งไว้ที่3เซตก่อน ใครเหมาหมด ค่าส่งเดี๋ยวคุยกัน ใครเหมาหมดค่าส่งเดี๋ยวคุยกัน นะครับค่าส่งเดี๋ยวคุยกัน อยากได้ที่ละชุดคุยค่าส่งได้เลยครับ แต่ถ้าเหมาหมด3เซต ค่าส่งคุยกัน ค่าส่งคุยกันได้ นะครับ3เซตก็เท่าไหร่เอง3 3 3 9 90,000จ่าย 90,000ตีกันที่3เซตก่อน ตีกันที่3เซตก่อนนะครับนี่ ตีกันที่3เซตก่อนหมอนทองอยู่แล้วนะครับสวยๆนี่เดินไปงี้เดินให้พี่หน่อย เดินเข้าไปเลย นี่ผมมีพรีเซนเตอร์เดินให้ทุกท่านเห็นแบบตัวอย่างน้องสูงเท่าไหร่เอ่ย
160 ค่ะ
160น้องผมสูง160นะครับ นี่นะเพื่อสมาชิกทุกท่านนะครับ ใครเหมา3เซต ค่าส่งเดี๋ยวคุยกัน แต่ถ้าซื้อทีละต้นที่ซื้อทีละเซตก็ จ่ายค่ารถได้เลยครับจ่ายค่ารถได้เลยนะ คุ้มอยู่แล้วนะครับ คุ้มอยู่แล้วนะครับ ไม้นี่เรียกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับสมบูรณ์นะครับ ใครที่สนใจอยากจะนำไปปลูกเนี่ยได้เลยนะครับปลูกโคนสมบูรณ์นะครับ ปลูกรากสมบูรณ์นะครับ ไม้เนี่ยใบกลางดีนะไม้เนี่ยใบกลางดีเลยครับไม่มีสลงสลดอะไรเงี้ยนะครับ พร้อมเรียกว่าออกต่อสู้กับแสงแดดได้เลยดูลำต้นดูโคน นะครับสมบูรณ์นี่ ดูตรงน้องผมเห็นไหม ใบกลางแบบเรียกว่าสุขภาพดีนะฮะสุขภาพดีเนี่ยใบกลางสมบูรณ์นะครับเนี่ย ใบกลางสมบูรณ์นะ สนใจก็ add ไลน์มาได้ที่ @kingpandurian นะครับแล้วก็หรือมาทักมาทาง inbox ของไลน์นี้ก็ได้นะครับไอของไลน์นี้ก็ได้นะครับหรือ inbox มาได้สอบถามได้ครับแบบนี้ นะครับ มีอะไรจะเชียร์ให้พี่หน่อยไหมลูกมาซื้อเนี่ยแถมนะนี่
โปรนี้มีแถมนะคะ20ต้นนะ
ที่น้องผมเขาก็ทำสวนนะน้องผมทำสวนแค่ตอนนี้บอกโปรไปเขาว้าวเลยนะ
โปรนี้30,000เองค่ะ
30,000เองนะครับเดินยืนโดย
100ต้นนะคะแถม20ต้น
แถมนะ แล้วคิดดูนะว่า
แถม
30,000 100ต้นเนี่ยนะโคตรคุ้มเลยนะคุณจะหาราคานี้ยากแล้วนะครับมาไม้เกรดนี้นะครับแล้วก็ ไม้เกรดนี้นะครับแล้วก็ ผมแถมไป20ต้นนะครับ ก็ไลน์ของเราเนี่ยผมให้ดูไลน์นะครับ add ไลน์ได้เลยนะครับ นี่ capture ไว้ capture ไว้หรือว่าคุณจะ add ชื่อนี้ก็ได้ @kingpandurian เป็นตัวเล็กหมดนะครับก็ได้เดี๋ยวตัวใหญ่หมดก็ได้แล้วแต่นะครับ หรือคุณจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเรานะครับ kingpandurian ให้อันนี้ก่อนให้ capture เผื่อใครอยากได้ นะครับ สวยสมบูรณ์ แข็งแกร่งแข็งแรงฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไลฟ์เนี้ยผมก็จะไปโพสต์ใน YouTube Channel ซึ่ง สมาชิกของเรา YouTube ก็ ให้ความไว้วางใจสูงนะครับไว้วางใจสูงเพราะเราใน YouTube เรามีเพื่อนสมาชิกเยอะนะครับใน Facebook ก็ประมาณ 200,000 กว่าท่าน 200,000 กว่าท่าน YouTube ก็ประมาณ 5-6 หมื่นท่านนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีตัวตนจริงแน่นอนเราอยู่ที่ไหนที่จริงดิ เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่นะคะหน้าสวนอยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับ มายากไหม
ไม่ยากค่ะ
ซอยสมประสงค์
ซอยสมประสงค์ค่ะตำบลแก่งค่ะ
เดี๋ยวพูดถึงเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในแก่งหางแมวใครสนใจอ่ะเชียร์หน่อยสิ
เพื่อนสมาชิกแก่งหางแมวนะคะแวะมาชมหน้าสวนได้นะคะช่วงนี้
เดี๋ยวหมดก่อนนะ
เดี๋ยวหมดก่อนนะคะ ช่วงนี้มีโปรค่ะมาตามค่ะลูกค้า
มาตามนะ แบบนี้นะครับสวยๆก็ ตรงนี้นะครับ ชัดๆเจนนะครับผมจะไลฟ์สดให้ทุกท่านได้เห็นกันแล้วก็สามารถได้เลยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือ หมอนทอง นะครับ ทรงประมาณนี้เลยทรงประมาณนี้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับปกติเป็นต้นละ500 400ถึง500 บาทนะครับผมขายเหมาเลยและผมพูดเลยนะครับว่าไอ้เก๊ๆเนี่ยผมไม่ได้ให้ไป ผมให้ดาว ไอ้ต้นไหนที่เก๊ที่ป่วยหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผมไม่เอาไปให้เพื่อนสมาชิกที่ให้เสียชื่อเสียงผมหรอกนะครับผมคัดเรียกว่าพร้อมปลูกให้คุณเลยนะครับแล้วก็ จัดส่งให้นะครับก็คือซื้อผม100ต้นผมขายอย่างนี้ 30,000 ผมพูดเลย 30,000 ผมตั้งไว้อยู่3เซตผมตั้งไว้อยู่ที่3เซตใครเหมาผม3เซต นะครับใครเหมาผม3เซตเดี๋ยวค่าส่งมาคุยกัน นะครับแต่ถ้าคุณซื้อทีละเซตจ่ายค่ารถได้เลย นะครับคุ้มแน่นอนเพราะว่าผมแถมให้อีกตั้ง20ต้นผมแถมให้เลยนะครับอีก20ต้น120ต้น 30,000 ไม้ไซส์นี้ในประเทศไทยหาไม่ได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็เป็นไม้ที่แกร่งเลี้ยงแสงจัดแน่นอนครับไม้ไม่กลัวแดดไม่ต้องทำสแลนอะไรเพิ่มนะครับ เบอร์โทรศัพท์มีเดี๋ยวผมทักให้ครับแอดมินของผมนะครับหรือว่าคุณจะ inbox มาได้หรือคุณจะ add LINE ตรงนี้ก็ได้นะครับอีกครั้งหนึ่งที่มือลุงหมูตรงนี้ นะครับถ้า add LINE จังเร็วสุดเพราะว่า มันเด้งหาน้องๆผมได้เลยนะครับถ้า inbox ก็ได้ครับ กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดู ไลฟ์นี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ดูใน YouTube ที่จะดูใน YouTube ที่เราจะอัพขึ้นไปด้วยนะครับ ขอสโลแกนเราหน่อยสิ
สโลแกนของเราคือ เราจะทำให้คุณรวยขึ้นค่ะ
ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้น คัดนะครับผมสวัสดีครับ